พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เนาะวรดาก็มาอยู่ที่สะพังทองจังหวัดสกลนครนะคะ เพราะว่านานนานแล้วนะคะ ตั้งแต่ฝนตกวรดาก็ไม่ได้มาเต้นบาสโลปเลยนะคะ กับเพื่อนๆนะคะวรดาก็มาวันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะวรดาก็จะมากับเพื่อนๆนะคะ มาเต้นกับเพื่อนๆบาสโลปเนาะอยู่ด้านใน แต่ตอนนี้เพื่อนยังไม่มาวรดาก็เลยมายืนอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเห็นต้นไม้สวยงามมากนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น มองเห็นโบสถ์ไหมคะโบสถ์นั้นเป็นโบสถ์วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะคะ ด้านที่วรดานะเป็นโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์เป็นวัดของวัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ เดี๋ยวตอนค่ำๆนะคะ ขากลับวรดาก็จะมาให้ท่านดูว่า ไอ้ วัดเวลาแดดเวลาไฟส่องตอนกลางคืนนะสวยงามมากแค่ไหนนะคะ เราหมุนมาทางนี้นะคะ ทางสะพังทองนะคะ เป็นเห็นไหมคะเป็นสวนต้นไม้นะคะ ต้นไม้ดอกไม้สวยงามนะคะ วรดาก็มานะคะ เพื่อนยังไม่มานะคะ เพื่อนยังไม่มาวรดาก็จะมานะคะ มารอเพื่อนนะคะ ให้แดดมันลงก่อนนะคะ ตอนนี้แดดยังไม่ลงเนาะวรดาก็ มารอเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆยังไม่มาวรดาก็พาท่านมาชมสวนดอกไม้ก่อนนะคะสวนดอกไม้นี่สวย มองเห็นไกลๆโน่นคือโรงพยาบาลจังหวัดสกลนครนะคะ เราก็ เมื่อก่อนจะไปเต้นอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ตอนนี้ทางโน้นกำลังทำถนนนะคะ ถนนที่เข้าไปเยอะๆนะคะ ให้กว้างๆเป็น3เลน เพราะว่ามันมีอยู่เลนเดียวเนาะตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จก็เลยย้ายเข้ามาอยู่ที่สระพังทองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านชมรอบๆนะคะ เป็นต้นไม้เป็นทุกอย่างสวยงามธรรมชาติของสระพังทองนะคะพาท่านเข้าไปชมค่ะ อันนี้เป็นต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่ปลูกอยู่ตามริมสระพังทองนะคะ ตอนนี้นะคะวรดาก็จะมารีวิวให้ท่านดูสวยนะคะโดยนี้สระพังทองไม่ใช่ตรงสระด้านในนะคะ เป็นสระอยู่วงนอกนะคะ ตอนนี้เดือนลอยกระทงก็จะมาลอยกระทงแถวนี้เดี๋ยววรดาจะพาท่านเข้าไปด้านในนะคะ ตรงนี้จะจัดแต่งด้วยแบบ ธรรมชาตินะคะต้นไม้สวยงามมากนะคะ อันนี้เวลาเป็นงานนะคะ ตรงข้างบนนี้นะคะ จะ เอาซุ้มไฟมาห้อยๆจะเป็นดอกไฟสวย เอาเป็นผ้าคามมาติดเนาะอันนี้สวยค่ะ เป็นธรรมชาตินะคะให้ผู้คนมาออกกำลังกายที่จังหวัดสกลนครนะคะ มองเห็นทางนู้นนะคะ ทางนู้นตรงนู้นคือโรงพยาบาลสกลนครนะคะ เดี๋ยววรดาจะพาท่านเข้าไปด้านในนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆยังไม่มาวราก็จะพาท่านเข้าไปชมด้านในนะคะ ต้นไม้นะคะ ก็ไม่มันสงสัยมันแก่ดอกไม่สวยเท่าไหร่นะคะ อันนี้ปลูกหญ้าแล้วคนจะลงมาเดินข้างล่างนี้เนาะ เราเดินลงมาข้างล่างนะคะ ตอนนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ คนก็จะมาถ่ายรูปก็สวยนะคะทีนี้ถ่ายรูปเป็นต้นไม้เขียวชอุ่มนะคะ ต้นไม้เขียวชอุ่มสวยค่ะ ถ่ายรูปก็มีผู้คนมาถ่าย แต่ตอนนี้มันยัง แบบว่าร้อนนิดนึงนะคะ คนก็ยังไม่มาเข้าไปข้างในกว้างนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่เต็นท์ของเรานะคะ ยังไม่มีเพื่อนๆมาเลย เพราะว่าตอนนี้เต้นค่ำค่ะ แต่ก่อนเต้นตอน5 โมงนะคะ5 โมงเย็นก็มีผู้คนมาแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่มีผู้คนเลยนะคะ5 โมงก็ยังไม่มีผู้คนเลย เดี๋ยววรดาจะไปที่เต้นนะคะเดี๋ยวจะพาท่านเดินชม สวนสับพังทองนะคะ เดี๋ยวไปถึงที่นะคะ เราเดินไปเรื่อยๆค่ะ มีผู้คนมานะคะ มีผู้คนมา เดินบางคนก็มาเร็วแล้วก็กลับเร็วนะคะ ช่วง6 โมงก็กลับแล้วเนาะ ถ้าเรามองไปด้านนี้นะคะ เห็นไหมคะ แสงอรุณกำลังจะลงแล้วจะมองไปเห็นนะคะ วัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ เดี๋ยววรดาจะพาท่านเดินไปก่อนแล้วจะเห็นนะคะ เพราะตอนนี้มันดวง ตะวันยังไม่ลับฟ้าก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยววรดาจะ พาท่านชมนะคะ เพราะว่าเรามาเราก็เห็นผู้คนมากมายนะคะ แต่ถ้าช่วงฝนตกวรดาไม่ออกมา เพราะว่าไม่ค่อยสบายนะคะ ฝนตก ถ้าโดนฝนก็ไม่ค่อยสบาย ก็เลยไม่ค่อยออกมาเดินช่วงฝนตกเนาะ แต่ตอนนี้ฝนมัน หยุดตกแล้วนะคะ เราก็ จะมาเดินนะคะ จะมาเต้นกับเพื่อนๆ พอได้รีแลกซ์นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้มาถึงที่สนามเต้นแล้วเนาะ เราจะเดินเข้าไปที่สนามเต้นนะคะ ยังไม่มีใครมาเหมือนเดิมนะคะ เอามาแล้วค่ะ มีท่านหนึ่งมาแล้วนะคะ <laughs> ยังไม่มีใครมาเลย มีเด็กน้อยมาคนหนึ่งค่ะ เด็กน้อยเดินตามหลังไม่รู้เรื่องเลย ท่านผู้ชมผู้คนเดินออกกำลังกายนะคะ ตัวนี้คือลานเต้นนะคะ เดี๋ยวจะพาท่านมามุมนี้นะคะ มุมนี้จะเป็นเห็นไหมคะ สวยนะคะ ตรงนี้มุมตัวนี้คือ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะคะ เนี่ยค่ะมองไปไกลๆเห็นไหมคะ เห็นยอดวัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ อันนี้ก็เป็นโบสถ์เนาะ รอดูตอนเวลาดาจะกลับนะคะ จะเห็นเป็นแบบสวยค่ะ ตอนนี้เพราะเป็นแรงเงากับแสงอาทิตย์นะคะ พอแรงเงากับแสงไฟตอน ตอนประมาณทุ่มหนึ่งสวยสวยนะคะ อันนั้นเห็นไหมคะ โบสถ์นะคะ โบสถ์พระธาตุเชิงชุมเดี๋ยววรดาจะพาท่านไปฝั่งสะพังทองนะคะ มาผู้คนมาเดินนะคะ พาท่านไปชม อันนี้เรามาจะมา ตั้งประดับประดาไว้เป็นแบบ ฝากกระเป๋าได้ด้วยน้อง ประดับประดาตรงนี้นะคะ จะเป็น แบบตกแต่งเป็นของ โบราณนะคะ เอาไหมาตั้งไว้นะคะ น่ารักน่ารักนะคะ จะพาท่านมาชมเนาะ พาท่านมาชมตรงนี้นะคะ เวลาเรามาถ่ายรูปตรงนี้ก็น่ารักน่ารักนะคะเห็นไหมเป็นไหโบราณนะคะแบบนี้เป็นไหโบราณ ค่ะแล้วก็เวลานี้นะคะเป็น 5:30ก็จะเปิดน้ำพุขึ้นมาฝั่งสระน้อยนะคะ ตรงนี้สระน้อยนะคะ เรียกว่าเป็นสระน้อยนะคะ น้ำพุ่งขึ้นมาแล้วนะคะ ตรงนี้ อันนี้สระน้อยนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ แล้วเราก็จะวนมาทางนี้นะคะ แล้ววนมาทางนี้เป็นสระใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เป็นต้นไม้ธรรมชาติสวยค่ะ เป็นธรรมชาติของจังหวัดสกลนครนะคะนี่ค่ะ มาถ่ายรูปน่ารักน่ารักนะคะ แบบนี้นะคะ ถ่ายรูปนะคะ เป็นแบบของชาวจังหวัดสกลนครเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะ พาท่านเดินมาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งสะพังทองของเราทางนี้เห็นไหมคะ กว้างนะคะ กว้างใหญ่ไพศาลนะคะ กว้าง แต่วรดาไม่ได้เดินข้ามไปโอ้หอมหอมดอกปีบนะคะ ดูต้นดอกปีบ ต้นดอกปีบใหญ่มากนะคะ สวยหอม อันนี้ต้นดอกปีบนะคะ ร่วงลงมาเต็มเลยนะคะ นี่ อันนี้ดอกปีบทั้งหมดเลยนะคะนี่ หอมนะคะ หอม นะคะหอมมากนะคะ อันนี้ผู้คนเดินนะคะ ไกลสุดตาทางนู้นสะพังทองนะคะ เดินอ้อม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 วนนะคะ วนซ้ายนะคะ ผู้คนเดิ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 นวนซ้ายนะคะวรดาไม่เดินค่ะตอนนี้นะคะ เพราะว่าเพื่อนมาแล้วหนึ่งคนนะคะ ถ้าฝั่งทางนี้ไปนู่นเห็นไหมคะ น้ำเยอะนะคะ ช่วงนี้ น้ำสะพังทองใสสะอาดลึกนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ลึกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไป โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนี่คือสกลนครนะคะ วัดธาตุเชิงชุมเราสวยสวยตอนค่ำคืนนะคะ ตอนนี้วรดาก็เต้นแอโรบิกเสร็จแล้วกลับบ้านนะคะ เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ เห็นยอดพระธาตุเชิงชุมแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดี